ขากล้องมา ถ่ายบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดดอก ค่ะก็มันน่ะ เวลามีหน่อย ลงตะไคร้หลายๆเด้อ
ตะไคร้ปลูกด้านหน้าเป็นแถว
ค่ะ
ตะไคร้
อืม
อันแม่ยังแข้ง
ค่ะ ค่ะ แมน
ซื้อตะไคร้มาลง
อืม
ย่าปลูกอะไร
ย่าไม่ได้ปลูกอะไรค่ะ อยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ปลูกอะไร
ตะไคร้โลเป็นร้อย
เออบ่ได้มีได้ให้แถวนี้บ่ได้มีเฮ็ดแต่งานอย่างเดียวบ่ได้เอาน้ำเพื่อน
เอาอันนี้จะล็อกไหมล่ะ
ฮะ
ล็อกหน้าเอา
กระชายนะ
ตะไคร้ลงแปลง
จ้ะ
เราต้องซื้อหัวมาปลูกก่อน ว่าไง
เอาเอาเวลาที่เขาเมื่อก่อนเนาะถุงสิบบาทที่ถูกถูกๆเนาะ สิบบาทยังหลาย
ค่ะแม่น
วันนี้ มันบ่มีแล้ว สิบบาทนิดเดียว
ค่ะ
ซื้อมาบ่พอยินเงิน
ค่ะ เออเฮ็ดไป มันมีน้ำ โอ้มันมันมันขยันอีหลีลูกคนนี่ สวยนะนี่ เป็นสาวไห้ที่งามเด้อนี่ สวย <laughs> ค่ะ
ตามไปทำให้หมดทุกอันเลยถ้างั้นน่ะ
ค่ะ
มีไล่ในด้วย
โอ้จ้าจ้าต้องเสาร์อาทิตย์ไหมลูกเสาร์อาทิตย์จังสิว่าง ค่ะ จ้าเสาร์อาทิตย์มันสิลงบ่กันน่ะ
ครับ
เสาร์อาทิตย์
ทุกวัน
โอ้มาทำทุกวัน
จ้า มาทำแต่ช่วงบ่ายช่วงเช้ามันร้อนมาก
ค่ะค่ะแม่น ได้ซื้อไม้ยักโตหนึ่งกันให้คนที่เว้านำไหมคนในใส่ไหมมันจังสิเสียงดังอ่ะ ค่ะ
เกษตรกร
แม่น น้องทอบก็บ่เกษตรกรได้เดี๋ยวนี้เขาสิไปเฮ็ดงานอยู่สุ